แต่สืบไม่เข้า แล้วมาอยู่สุพรรณนี่นานไหม
สิบ ปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วมาทำอาชีพ
รับจ้างเนี่ย มาทำอยู่โรงงานปุ๋ยนี่เลยค่ะ หนูไม่ได้ทำแล้วเลยโรงงาน หนูไม่ได้ทำมานานแล้ว
อืมอืม
หลายปีแล้ว แต่แฟนหนูเขาทำ แฟนหนูทำ แต่หนูว่าอยู่บ้านพักโรงงาน
โชคดีเนี่ยเราซื้อลอตเตอรี่บ่อยไหม
บ่อยทุกงวด
ซื้อทุกงวด
ถามแม่ค้าได้เลยค่ะ
งวดละกี่ใบ
บางทีก็ สิบ บางทีก็ ห้า แล้วแต่ค่ะ
อ๋อมีเยอะก็ซื้อเยอะมีน้อยก็ซื้อน้อย
ค่ะ แต่ถึงเราซื้ออย่างเนี้ย พอเงินออกถึงเขามาเก็บเงิน เราไม่ได้ซื้อเป็นเงินสดอะค่ะ
งวดชนงวด
ค่ะ คนขายเนี่ยเขามาขาย เราก็อยากได้ตัวไหนเราก็สั่งเอา สั่งเอา
ได้หกล้านแล้วจะทำอะไร
หนูก็ซื้อที่ปลูกบ้าน แล้วก็ให้ลูก แล้วเราก็ทำงานของเราให้เสร็จ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งทำบุญ ทำบุญบ้างอะไรบ้าง แล้วก็เหลือก็อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ยามเราแก่
ไม่กลับบ้านเดิม
ไม่ๆๆ
อยู่สุพรรณเนี่ยนะ
ๆค่ะ
ซื้อบ้านซื้อที่ทำไร่ทำสวน
ค่ะ ค่ะ แล้ว
จ้างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนค่ะ เรา
ถึงจะมีเงินล้านแล้วก็จะทำตัวเหมือนเดิมติดดินเหมือนเดิม
ไม่ค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ จะไม่ลืมตัวเองเป็นเด็ดขาด
เพราะ
กองฉลากเลยค่ะ ไปเมื่อวาน
ต่อไปเมื่อวาน
ไปเมื่อวาน แล้วก็มาขึ้นเงินที่บังลี่แล้วค่ะ
อ๋อคือเข้าธนาคารให้เรา
เข้าแล้วหมดแล้วค่ะ
อืมจะฝากอะไรถึงคนที่แบบท้อชีวิตไหม
ขออย่าท้อ อันนี้ท้อมามากกว่า
ทำบุญทำทานประจำ
ใช่ค่ะ หนูทุกวัน บางทีหนูไปตลาดทัน หนูก็ไปใส่บาตร เราทำได้ทุกวัน แต่ส่วนมากถ้าเราจะทำบุญข้างนอก ขอทำบุญกับพ่อพระแม่พระของเราในบ้านก่อน ซื้อของหนูอย่างงี้
อ่า
แต่ส่วนมากอะ สามตัว สองตัวมากกว่า
ก็โดนประจำ
ค่ะ
ถือว่าโชคดี
โดนแบบเลขท้ายมากกว่า
เพื่อนในโรงงานดีใจด้วยไหม
อืม ดีใจค่ะ
ดีใจนะแล้วเราดีใจไหมแฟนมาบอกทีแรกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่เชื่อ <chuckles>
ไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วแล้วถ้าทำไงถึงเชื่อ
ชวนไปโรงพักค่ะ
อ๋อเป็นไงครับนายก
ก็
ลูกบ้านโชคดี
ดีใจมากเลยครับว่าเขาก็สู้ชีวิตมาเยอะ และโชคดีมากที่มาซื้อลอตเตอรี่งวดนี้แล้วถูกรางวัลได้เงินเยอะมาก ก็คิดว่าเงินส่วนนี้น่าจะเอาไปทำประโยชน์ให้กับครอบครัวนะครับ ขอบคุณมาก
สองก็เข้า รางวัลที่ห้าก็เข้า ก็เข้าเข้าบ่อยอยู่ค่ะ
วันนี้เข้าเลย
งวดนี้เต็มเต็มเลยรางวัลที่หนึ่งที่หวยหวยชุดด้วยหวยใบด้วย
โป๊ะ เต็มเต็ม เรา
แต่ว่ามันเข้าหวยใบ
อ๋อ ครับ
ซอยจดสมบูรณ์ค่ะ บ้านอยู่ปงตะไลค่ะ
ขายอยู่ตรงไหน
ขายอยู่ตรงตลาดสดทุ่งคอกค่ะ หลักๆ ในตลาดสดทุ่งคอกตรงลานปูนนะคะ แล้วก็อยู่วัดทับกระดานหุ่นสามค่ะ ขายสองที่ แต่หลักๆก็คือตลาดสดทุ่งคอกตอนเช้านะคะ มาเจอแม่ค้าได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
เคยฝันเคยไหม
ก็ฝันนะว่ามีคนเขามาให้
อืม
เขาก็มาให้อย่างนี้แหละ งวดที่แล้วเขาบอกหนูว่าห้ามไปบอกใครนะ
อืม
ไม่งั้นงวดที่แล้วหนูอะสิบสองล้านเลย หนูผิดแต้มเดียว
โล
งวดนี้หนูก็เลยให้คนนู้นคนนี้ดู ตอนนี้เขาเลยบอกว่า ไม่ได้หรอก บอกแล้วว่าอย่าให้ใครดู
อ๋อ
งวดนี้แฟนหนูก็ไม่รู้ หนูบอกเล่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง เล่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่เขายังไม่เชื่อหนูเลย
เหรอ
หนูไปแจ้งความที่โรงพัก เขายังบอกว่าเนี่ยนะคนถูกรางวัลที่หนึ่งไม่เห็นดีใจเลย
<laughs> แล้วจริงๆเราดีใจไหม
ไม่เฉยๆอะหนูก็บอกว่ากว่าปีแล้วค่ะ
หรืออ๋อ ยี่สิบกว่าปีแล้วมีลูกไหม
ค่ะ มีค่ะคนหนึ่ง
อ๋อผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ
ผู้ชายค่ะ ลูกก็เรียนช่างยนต์ที่บางลี่อะค่ะ โรงเรียนการอาชีพ
อ๋อ
แต่ก็จบ
นี่เงินก้อนนี้ก็กะซื้อบ้าน
ซื้อที่ซื้อบ้าน
อยู่บ้าน จะทำเกษตร
ค่ะ แล้วก็ทำแบบว่ามีอะไรทำเราก็ทำ พอมีใครจ้างเราก็ไป
ก็รับจ้างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่อะไรทั้งนั้น
อืมอืมใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม
ค่ะแฟนก็ให้ทำโรงงานนี้เหมือนเดิม